สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมผมสร้างมาก วันนี้ก็กลับมาเนาะเรือลำเดิมนะครับนั่นก็คือเรือลากจูงนะครับ ที่ใช้ระบบใบจักรแบบ สไนเดอร์นะครับกลับมาแล้วเนาะเครื่องยนต์ Yanmar สองเครื่องนะฮะสองเครื่องเพลา สองเครื่องเนาะสองเพลาใบจักรนะเครื่องจักรใหญ่ยี่ห้อ Yanmar ระบบเพลาใบจักรแบบสไนเดอร์ วันนี้ก็อิเละเคขะกว่า วันก่อนเนาะเนื่องจากผ่านมาก็เป็นอาทิตย์แล้วนะครับเพราะว่าทีมงานผมเนาะเปิดหลายหน้างานนะครับ ก็อาทิตย์นี้เนาะเป็นวันอาทิตย์ด้วยแหละ ก็ได้รับมอบหมายให้มาช่วยทางหน้างานเรือลากจูงลำนี้อีกหนึ่งวันเนาะแค่วันเดียวนะวันนี้วันเดียวเพราะว่าตอนนี้ผมก็ทำเรือขุดนะชนิดใช้เครนขุดนะ ก็งานโหดพอสมควรทีมผมก็มีอยู่สี่คนนะทำงานตากแดดท่ามกลางฝุ่นทรายเนาะลำบากลำบนพอสมควรวันนี้ก็ มาช่วยงานทางนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะไม่มีอะไรก็ มีอะไรประกอบได้ก็ประกอบไปก่อนเนาะงานก็อิเละเคคะนะครับงานรีบงานด่วน ก็ตามสไตล์นะครับของเรือขึ้นอู่เนาะ อันนั้นก็ถอดไปซ่อมอันนี้ก็ถอดไปเช็คอันนู้นก็ถอดไปซ้ำไปทำเนาะอิเละเคคะอีกนานครับเรือลำนี้กว่าจะได้ วิ่งเนาะเพราะว่าตอนนี้เรือก็อยู่ในน้ำแล้วล่ะ เดี๋ยวพามาชมอีกรอบหนึ่งเนาะวันนี้ผมจะมาโม้เรื่องอะไรก็คอยติดตามชมกันละกันวันนั้นผมยังไม่ให้ดูเลยนี่ เครื่องขับปั๊มน้ำดับเพลิงนะครับนี่ เพราะว่าเรือลากจูงเนาะเป็นเรือชายฝั่งนะครับชนิดใกล้ชายฝั่งเลยแหละแล้วก็เรือเนี่ยวิ่งอยู่ในลำคลองเนาะมีความคล่องตัวสูงนะจำเป็นนะต้องมีการติดตั้ง อุปกรณ์ดับเพลิงนั่นเองนั่นก็คือปั๊มดับเพลิงเนาะเขาใช้เครื่องยนต์นะเป็นตัวขับเนาะ เดี๋ยวหามุมเหมาะๆก่อนเดี๋ยวจะมาโม้ให้ฟังเนาะ ตามกฎระเบียบความปลอดภัยนะครับเรือทักทุกลำเนาะขนาดใหญ่นะต้องมีปั๊มน้ำดับเพลิงนะครับเอาไว้ standby สำหรับ การเขาเรียกว่าควบคุมเนาะ บรรเทานะสาธารณภัยต่างๆไม่ว่าจะ พวกพวกไฟไหม้ขอไป พวกไฟไหม้ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแถวแถวท่าเรือนะครับแถวชุมชนบริเวณ ใกล้แม่น้ำลำคลองเนาะรวมไปถึงเรือสินค้าขนาดใหญ่ด้วยพร้อมที่จะให้การสนับสนุน นะตลอดเวลานะครับในแง่ของการฉีดน้ำดับเพลิงสกัดไฟประมาณนี้ <laughs> แล้วก็กู้ภัยทางทางทะเลด้วยเนาะถ้าเป็นเรือลากจูงขนาดใหญ่แล้วก็เป็นการกู้ภัยช่วยเหลือผู้ประสบภัยในแม่น้ำนะในแม่น้ำลำคลองขนาดใหญ่ จะเดี๋ยวมาพูดถึงเจ้าตัวนี้แล้วกัน Marine Power นะครับนี่ชื่อเขาทนโทเลยเป็นเครื่องยนต์นะยี่ห้ออ่า ดีทรอยต์นะครับเป็นของ Detroit วี หก นะครับ วี หก รุ่น เก้าสิบสอง รุ่นนี้นะครับใช้ทั้ง turbocharger แล้วก็ใช้ supercharge นะ turbocharger คืออะไรนะครับ turbocharger แน่นอนเราเรียกกันย่อๆ สั้นๆว่า เทอร์โบนะครับเทอร์โบนั่นก็คือใบพัดนะครับผมใบพัดแก๊ส turbine นั่นเองเนาะใช้ไอเสียของเครื่องยนต์นะครับไปไปผลักดันกังหัน turbine ให้หมุนนะครับแล้วก็ด้านปลายฝั่งหนึ่งของเทอร์โบเนี่ยเขาจะเป็นใบดูดนั่นเองดูดเนาะเอาไว้ช่วยในการดูดและอัดอากาศเข้าท่อไอดีนะครับแล้วก็เขาใช้อีกตัวหนึ่งที่เรียกว่า supercharge นะครับ supercharge นี่ส่วนมากจะอยู่ในเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นเก่าๆนะรุ่นเก่าๆรุ่นใหม่ๆเนี่ยไม่มีแล้วล่ะ โดยเฉพาะเครื่องยนต์บ้านเนาะ ถ้าจะมีก็อยู่ในเครื่องยนต์อุตสาหกรรมนะครับเครื่องยนต์อุตสาหกรรมก็จะในรุ่นเก่าๆเนาะเครื่องยนต์อุตสาหกรรมรุ่นใหม่ๆก็ไม่ค่อยมีเพราะว่าเขาจะใช้เทอร์โบเป็นหลักนะครับเทอร์โบเป็นหลักถ้าอากาศไม่พอก็จะใช้เทอร์โบขนาดใหญ่ขึ้นนะแล้วก็เพิ่มจำนวนเทอร์โบขึ้นแค่นั้นเองแต่เจ้าตัวนี้ใช้ supercharge นะครับ supercharge เขาใช้ตอนสตาร์ทนะครับตอนเดินเบาเนาะ เป็นหลัก <laughs> รวมไปถึงตอนรอบสูงๆด้วยนะครับถ้าหากอากาศมากเกินไปเกินความต้องการเขาก็จะมีระบบ flow อากาศทิ้งอันนี้ก็ไม่เป็นไรเขามีระบบกลไกวาล์วอยู่ supercharge ก็ทำหน้าที่ยังไงนะครับเขาจะทำหน้าที่เป็นการอัดดูดการดูดและการอัดอากาศนะครับเข้าไปในท่อร่วม ไอ ดี นะครับโดยใช้กลไกเฟือง ขับ ของเครื่องยนต์เลยนะครับนั่นก็คือเครื่องยนต์นะต้องสูญเสียนะครับ กำลังบางส่วนนะครับ เพื่อที่จะไปขับเคลื่อนนะชุด เขาเรียกว่าชุดขับ ชุดขับ supercharge นั่นเองเนาะก็เลยทำให้เครื่องยนต์เนี่ย มีกำลังน้อยลงนะน้อยลงนิดนึงนะครับแต่วิศวกรเขาออกแบบเขาก็คำนวณมาแล้วแหละ ส่วนได้ส่วนเสียเนาะเขาก็จะมีบอกว่าข้อดีมากกว่าข้อเสียฉะนั้นก็โอเคผ่านใช้ได้แต่ข้อเสียจุดหนึ่งนะครับจุดใหญ่ๆของ supercharge เลยนะครับถ้าเกิด supercharge พังนะ supercharge พังนะครับเครื่องยนต์จะตายสนิทนะครับผมใช้งานไม่ได้เลยนะครับถึงแม้จะถอด supercharge ออกเนาะใช้วิธีการสตาร์ทตรงโดยไม่ต้องใช้งาน supercharge แล้วเนี่ย เครื่องยนต์ก็ไม่มีกำลังนะกำลังไม่เพียงพอนะผลิตแรงม้าได้ไม่เต็มที่นะครับมันต่างจากเทอร์โบนะเพราะว่าเทอร์โบเนี่ยต่อให้พังนะครับมันก็มีลูกที่หนึ่งลูกที่สองลูกที่สามนะสามารถที่จะถอดเปลี่ยนทันทีทันใดได้เลยนะครับถ้าหากเรามีอะไรเนาะแต่ supercharge เนี่ยการถอดการรื้อนะครับการซ่อมเนี่ยต้องใช้เวลานะครับต้องใช้เวลานานพอสมควรหรือชุดบนของเครื่องยนต์เนี่ย แทบจะทุกชิ้นเลยนะ ทีนี้พูดถึงระบบหัวฉีดนะเขาถูกซ่อนไว้อยู่ใน ฝาครอบวาล์วนี่แหละ หัวฉีดของเขานะครับเป็นรุ่นระบบแบบสากตะบันแล้วกัน <laughs> พูดง่ายๆสากตะบัน ก็คือหัวฉีดเขานะครับจะเป็นการรวมร่างระหว่างปั๊มและหัวฉีดนะครับไว้ในเสื้อเดียวกันเลยนะครับ ชุดหนึ่งก็ราคาหลายหมื่นนะหลายหมื่นเลยทีเดียว ทั้งปั๊มทั้งหัวฉีดนะครับอยู่ในเสื้อเดียวกัน โดยใช้กลไกของกระเดื่องกดวาล์วนะครับเป็นตัวสร้างแรงดันแล้วก็ควบคุมนะ การฉีดจ่ายน้ำมันนั่นเองผ่านเพลาลูกเบี้ยวเนาะเจ้าตัวนี้ ดีทรอยนะครับ Type เก้าสิบสองเนาะเก้าสิบสอง นี่ก็มีหลายแบบเวอร์ชั่นมากนะเก้าสูบไอ้เก้าสอง หก สูบ เก้าสอง แปด สูบ เก้าสอง สิบ สูบนะเก้าสอง สิบสอง สูบโอ้เยอะแยะนะครับเยอะแยะเยอะแยะมากมาย ทีนี้วันนี้ไหนๆก็พูดถึงหัวฉีดแล้วนะครับผมจะมาพูดถึง ระบบน้ำมันเชื้อเพลิงก็แล้วกัน ผมเคยพูดไปแล้วเนาะก่อนนู้นคลิปหนึ่งนะครับถึงระบบน้ำมันเชื้อเพลิง อันนั้นเป็นระบบน้ำมันเชื้อเพลิงแบบปั๊มรวมเนาะผมพาแยกพาไล่นะครับ อันนี้ผมจะพามาพูดถึงระบบน้ำมันเชื้อเพลิงแบบปั๊มแยกนะครับ เพราะว่าแบบปั๊มรวมเนี่ยเรามีหน้าที่แค่ เอามาติดตั้งเนาะตั้งแก่ตั้งอ่อนแค่นั้นเองตามความต้องการของพวกเรานะครับ เพราะว่าทางร้านเนาะทางปั๊มเนี่ยร้านซ่อมปั๊มเนี่ยเขาตั้งค่านะครับ standard เนาะตามค่าของโรงงานผู้ผลิตปั๊มอยู่แล้วนะครับ ส่วน ปั๊มแยกเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้เราต้องมาทำการปรับแต่งปรับตั้งเองนะปรับตั้งเองเพราะว่าสูบต่อสูบนะครับ อันเดียวอันเดียวหกสูบก็หกตัวนะครับ ตั้งค่ากันยังเอ่ยยังไงเอ่ยปั๊มรวมพวกนั้นเนี่ยเราแค่ตั้งค่าความถูกต้องเนาะสูบหนึ่งฉีดนะ ปั๊มทำงานตรงสูบประมาณนั้นก็จับยัดได้เลยนะครับ แต่เจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถจับวางได้เลยเนาะไม่มีอะไรนะเพราะว่าเพลาลูกเบี้ยวเป็นตัวกำหนดแล้ว เลย <laughs> แต่ทีนี้ เราจะรู้เรานะครับจะรู้ได้ยังไงว่า ปั๊มทุกตัวหัวฉีดทุกหัวนะครับ มีการฉีดปริมาณน้ำมันที่เท่ากันหรือเปล่านะอันนี้ก็ต้องสตาร์ทเครื่องนะสตาร์ทเครื่องแล้วก็วัดเขาเรียกว่าวัดอุณหภูมิไอเสียเนาะไอเสียสูงต่ำไม่เท่ากันนะเราจะมาตั้งค่าตรงนี้ครับเขาเรียกว่าตั้งค่า rack เจ้าตัวนี้ เนี่ยน็อตตัวนี้นะครับน็อตตัวนี้มีบากไว้หน่อยนะสำหรับใส่ไขควงแฉกนะครับหมุนนะครับตั้งปรับเขาเรียกว่าปรับอุณหภูมิแก๊สเสียนะครับปรับการฉีดน้ำมันให้เท่ากันทุกๆสูบเขาจะมาปรับตรงนี้ ทีนี้อองศาการจุดระเบิดของน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับเราก็มาตรวจเช็คแล้วก็ตั้งเองนะจะรู้ได้ยังไงว่ามันเท่ากันทุกสูบ <laughs> เท่ากันทุกสูบเดี๋ยวผมจะพามาดูตรงนี้อีกรอบหนึ่งกันแล้วกัน มันจะมีช่องอยู่ที่ตัวปั๊มนะที่เสื้อปั๊มตัวนี้ อย่าอย่าเปิดไฟก่อนสักครู่แป๊บหนึ่งเนี่ยเสื้อปั๊ม สังเกตดีๆจะมีรอยขีดเห็นไหมเอ่ย เนี่ยรอยขีดที่เสื้อปั๊มนะฮะเจ้าตัวนี้ เจ้าตัวนี้คือรอยขีด mark นั่นเองนะครับ เวลาเราหมุนเครื่องนะครับ อ่ามันจะมีรอยรอยที่เสื้ออ่าเสื้อนะครับเสื้อลูกลูกสูบนะภายในสีบลอนบอลขาวๆนั่นแหละ นะครับ มันจะหมุนขึ้นมานะครับ ถ้าขีดนี้สองขีดนี้ตรงกันนะครับ ก็หมายความว่า อ่า ปั๊มนะครับอยู่ในตำแหน่งที่ฉีดนะที่ฉีดน้ำมันนะครับ เริ่มฉีดประมาณนั้น ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันตรงกับ อองศาที่เราต้องการนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลเนาะจะฉีดก็ประมาณ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง องศาก่อนถึงศูนย์ไตบนนะศูนย์ไตบนงงแล้วสิ แต่ท่านที่เป็นช่างยนต์นะก็จะไม่งงเนาะ ก็คือ หลักการทำงานของเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยเขาจะใช้การบีบอัดอากาศนะครับทำให้เกิดแรงดันเนาะในกระบอกสูบเนาะในจังหวะอัดนะครับ เมื่อมีกำลังอัดภายในกระบอกสูบ มันจะทำให้อากาศภายในมันร้อนนะครับ แล้วก็ฉีดน้ำมันออกมานะครับ ถึงจะทำการจุดระเบิดได้เนาะคือเขาจุดระเบิดด้วยตัวของเขาเองนะครับ แล้วทีนี้น้ำมันเชื้อเพลิงเขาจะฉีดมาเนาะประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด องศานะครับ ก่อนศูนย์ไตบนเนาะ และเนาะและการจุดระเบิดจะเกิดขึ้นเมื่อ นะครับคล้อยหลังศูนย์ไตบนนะ หรือจังหวะ top เนี่ยไปนะครับประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเนาะการจุดระเบิดถึงจะเกิดขึ้นนะครับ ช่องว่างในส่วนตรงนี้เขาเรียกว่า จุดวาบไฟของน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ จะจุดไวจุดช้านะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับอุณหภูมินะครับภายในห้องเผาไหม้นะครับก่อนการ ฉีดน้ำมันเท่านั้นเอง แล้วทีนี้อาการที่เรียกว่าเครื่องน็อกนะมันจะเกิดขึ้นตรงนี้แหละก็คือ ค่าความร้อนนะครับที่ ทำให้ คุณสมบัติของน้ำมันเชื้อเพลิงที่เรียกว่า จุดหน่วงว่าไฟนะครับสูญเสียไปนะบางครั้งเครื่องยนต์เราทำงานหนักๆเนี่ยทำงานในที่ที่มีอากาศร้อน อากาศถ่ายเทไม่สะดวกนะครับยูๆนะครับเครื่องยนต์ก็ดับไปเองนะครับ <laughs> โดยไม่ทราบสาเหตุประมาณนั้นภาษาบ้านๆเขาเรียกว่าเครื่องน็อกเนาะเพราะอากาศร้อน แต่อุณหภูมิเครื่องยนต์อุณหภูมิน้ำหล่อเย็นก็ยังปกตินะครับก็ยังปกติอยู่เครื่องยนต์จะไม่ได้รับความเสียหายเนาะแต่เครื่องยนต์ดีเซลดับไปเองนะครับเขาเรียกว่า อะไรนะชิงจุดระเบิดเนาะนั่นก็เพราะว่าน้ำมันมันร้อนน้ำมันมันร้อนห้องเผาไหม้มันร้อนเกินนะครับพอมีการฉีดปุ๊บจุดหน่วงว่าไฟของน้ำมันมันหายไปนะมันหายไปมันเกิดการจุดระเบิดก่อนที่จะ ลูกสูบคล้อยหลังนั่นเองมันก็เลยทำให้ข้อเหวี่ยงหมุนกลับไปอีกทางหนึ่งนะครับเลยทำให้สูบต่างๆทำงานผิดพลาดไปมันก็เลยทำให้เครื่องยนต์ดับแค่นั้นเองนะทีนี้เราจะรู้รู้ได้ยังไงนะครับในเครื่องยนต์เล็กๆก็ไม่ค่อยก็จะมีปัญหาอยู่นะครับแต่เครื่องยนต์ขนาดใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาเนาะเพราะว่าเขามีสเกลนะครับที่ flywheel เจ้าตัวนี้ flywheel หรือล้อช่วยแรงนะครับล้อช่วยแรงนี้ เขาจะมีสเกลบอกอยู่นะอันนี้คือลูกศร standard จากโรงงานผู้ผลิตเขาทำมาให้แล้วนะเขาติดมาให้เลยลูกศรตรงนี้เขาจะมีสเกลนะครับทั้งหมดของขีดนี้นะครับจะมีทั้งหมด เป็นรัศมีของวงกลมเลยนะครับสามร้อยหกสิบอัน <laughs> สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ประมาณนี้ แล้วภายในแล้วก็ตามจุดเนี่ย เขาจะมีค่าตัวเลขให้นะครับ ถ้ามองดีๆจะเห็นนะครับ เห็นไหมเอ่ย เนี่ยเขาจะตี mark ไว้นะครับ จะตี mark ไว้ว่า สูบไหน top นะเขาจะมีว่าสูบไหน top สูบไหน bottom เนาะประมาณนี้แหละ เขาจะมี mark มีอะไรที่flywheel ได้เลยนะครับ เราหมุนเครื่อง เจ้าตัวนี้ไม่มีอ่า turning gear เนาะเวลาเราหมุนเครื่องเราก็ใช้แป๊บเสียบตามรูนี่แหละ หมุนเอาเพราะเป็นเครื่องยนต์ขนาดกลางๆไม่ใหญ่มาก แรงคนก็สามารถหมุนได้ ประมาณนี้แหละเนาะการตั้งปั๊มนะครับให้ให้ได้องศาการจุดระเบิดที่เท่ากันนะครับ เราก็มีวิธีเช็ค แล้วทีนี้เราเช็คเสร็จแล้วเนี่ยมันเกิดความคลาดเคลื่อนล่ะ สูบนั้น สิบแปด สูบนี้ ยี่สิบ สูบนู้น ยี่สิบสี่ สูบนั้น อ่าสิบห้า อย่างเงี้ยเราจะทำยังไงให้มันเท่ากันนะให้มันเท่ากันเนาะตามเขาเรียกว่า องศาการจุดระเบิดให้ได้ค่า standard ของโรงงานเนาะหรือ อให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับเพราะว่าคู่มือบางบริษัทนะครับบางยี่ห้อหรือบางรุ่นเนี่ยเขาก็จะกำหนดมาไม่ตายตัวเขาก็จะไม่บอกว่า ต้องกี่องศาต้องเท่านี้องศานะไม่นะครับบางคู่มือเขาก็ไม่บอกเขาก็บอกว่าตามความเหมาะสมของการใช้งานประมาณนี้ เขาจะมาปรับตั้งที่ตรงนี้ครับผมที่ตรงนี้นะนี่ มันจะเป็นลูกกระทุ้งนะครับ ต่อจากเพลาลูกเบี้ยวนะครับ มาขับปั๊มนั่นเอง เจ้าตัวนี้มีสกรู ไว้สำหรับการปรับตั้งนะครับนู่นนะครับเห็นเห็นไหมเอ่ยเราต้องถอดน็อตตรงนี้ออกมาแล้วก็มาวัดนะครับมาวัด แล้วก็เอาสกรูเนี่ยขันสกรูปรับตั้งเอานะครับว่า ได้ระดับที่เรานะครับต้องการหรือเปล่าประมาณนั้นแค่นั้นเองเนาะไม่ยากไม่ยาก บางรุ่นก็จะใช้วิธีหนุนชิมนะครับหนุนชิมเอาเอาแผ่นชิมแผ่นเหล็กบางๆนี่แหละสอดไปปรับหาบางรุ่นก็จะใช้วิธีปรับเพลาลูกเบี้ยวนะครับเปาลูกปรับเพลาลูกเบี้ยวเอา ประมาณนี้เป็นไงค่อนข้างจะยุ่งยากนะสักนิดหนึ่งเนาะแต่สำหรับช่างที่ทำที่ทำประจำอย่างผมเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะไม่ใช่เขาเรียกว่า เรื่องจิ๊บจิ๊บประมาณนี้ <laughs> เป็นแค่เรื่องจิ๊บจิ๊บแต่ว่าการทำงานก็ต้องมีผู้ช่วยเนาะมีผู้ช่วยมีคนช่วยหมุนเครื่อง มีคนช่วยดู มีคนช่วยใน คิดสักนิดนึงเนาะอย่างผมก็ไม่ใช่เทพนะเห็นว่าผมทำคลิปลง เป็นช่องของตัวเองเนี่ยว่าเอ๊ะนายช่างเป็นนายช่างจริง ๆ หรือเปล่า ผมไม่ใช่นายช่างเนาะผมเป็นแค่พนักงานลูกจ้างธรรมดานี่แหละ เป็นแค่ช่างนะไม่ใช่นายจ้าง <laughs> ไม่ใช่นายช่างใหญ่ ไม่ใช่หัวหน้า เป็นแค่หัวหน้าช่างตัวเล็ก ๆ คนหนึ่งนะครับไม่ใช่เทพเนาะไม่ใช่เทพ ไม่ใช่เทพของเครื่องยนต์ เทพของเครื่องยนต์จริง ๆ นะครับ ก็คือตำแหน่งที่เรียกว่า maker นะครับ maker แต่ก็ไม่ใช่เทพของทุก ๆ เครื่องยนต์นะครับ maker คือเขาจะเชี่ยวชาญแล้วก็ชำนาญเฉพาะรุ่น เฉพาะยี่ห้อนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเทพจริงนะเทพจริง รู้หมดทุกซอกทุกมุมเกี่ยวกับเครื่องยนต์ของตัวเองเนาะอย่าง เขาเรียกว่า maker ของเครื่องยันมานี่ก็เขาบอกได้เลย เก่งกว่าเจ้านายผมอีก <laughs> พูดง่ายๆเก่งกว่าเจ้านายนะครับ เจ้านายผมอีกเราเนี่ยหยิบน็อตมาตัวหนึ่งหยิบชิ้นส่วนมาชิ้นหนึ่งเนี่ย แต่เราไม่รู้ว่ามันถูกติดตั้งตรงไหนประกอบยังไงตรงไหนเนี่ยเราเดินดุ่มๆไปหา maker นะครับ maker ก็จะพลิกซ้ายพลิกขวาเอาเวอร์เนียร์มาวัดตลับเมตรมาดึงดูนะครับเขาก็เดินดุ่มๆไปที่เครื่องเลยบอกว่ามันอยู่ตรงนี้อ่าเขาเชี่ยวชาญแล้วก็แม่นยำมากเกี่ยวกับชิ้นส่วนและอุปกรณ์ ต่างๆนะครับรวมไปถึง เทคนิคนะวิชาการเกี่ยวกับเครื่องยนต์นั้นๆนะครับ ค่าแรงไม่ต้องพูดถึงนะครับเขาทำงานเป็นวันนะครับวันละแสน สมัยก่อนก็เคยทำนะครับวิชาความรู้นะที่ทำเครื่องยนต์เนี่ยก็ได้มาจาก maker นั่นแหละเพราะว่าอะไรเพราะว่าเครื่องยนต์ก็ยี่ห้อ ไม่ค่อยสลับสับเปลี่ยนกันเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นยี่ห้อเดิมๆ maker ก็จะเป็นคนเดิมๆมานะครับแต่เรือนั้นเป็นเรือคนละลำเนาะพอ maker เขามาเจออ้าวทีมช่างทีมนี้มาอีกแล้วเนาะเขาก็สอนเรานะครับเพราะว่าอะไร ในเมื่อเขาสอนเรานะครับเขาก็สบายประมาณนี้มันเป็นเทคนิคนะครับของการทำงานของงานช่างเนาะเพราะว่าถ้ามีลูกน้องแล้วลูกน้องใฝ่รู้ใฝ่เรียนเนาะตัวช่างเองนะครับสอน สอนงานให้นะครับตัวช่างก็จะสบายเพราะว่าอะไรลูกน้องทำเป็นลูกน้องทำได้เราก็ไว้ใจนะครับมีฝีมือเขาเรียกว่าลูกน้องพัฒนาฝีมือได้ได้ไวขึ้นประมาณนั้นตัวช่างเองก็จะสบายเทค maker ก็เช่นกันนะครับโอ้ยไม่ต้องมาเหนื่อยเนาะ <laughs> maker เขาก็สอนนะครับเขาสอนแม้กระทั่งการขันน็อตน็อตตัวนี้อยู่ตรงไหนใส่ยังไงโอ้สอนสารพัดเลยนะครับ maker ก็สอนมาก็ได้วิชามาเยอะพอสมควรเนาะ <laughs> นี่ เอามาโม้ให้ฟังตอนแรกกะว่าโมโมเรื่องน้ำมันเชื้อเพลิงของอ่า ปั๊มเดี่ยวเนาะเขาเรียกว่าปั๊มเดี่ยวเนาะ หกสูบนะหกสูบ หกปั๊มหกตัวประมาณนี้ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงอ่ะผมก็บอกคร่าวๆไปแล้วเนาะเกี่ยวกับการตั้งปั๊มนะครับเซตปั๊มต่างๆมันก็ ไม่ใช่เรื่องยากเนาะแต่ก็มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายต้องใช้ประสบการณ์พอสมควรแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อมันก็โบคือกันนะครับต้องจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องพิจารณาแล้วพิจารณาอีก <laughs> ให้รอบคอบเนาะเพราะว่าเครื่องยนต์ขนาดใหญ่นะครับอะไรมันมีราคาแพงเนาะปุงปังเสียหายขึ้นมาก็แม่เงินหมื่นเงินแสนประมาณนี้อ่ะแค่นี้ละกันช่วงพักเที่ยงเหมือนเดิมเช่นเคย ก็ไม่มีอะไรมามาก <laughs> หิวข้าวแล้วล่ะเพื่อนๆเขาก็ไปพักเที่ยงกันหมดแล้วล่ะเนาะผมก็ปิดพัดลมนะในห้องเครื่องเพราะว่าในห้องเครื่องเขาเปิดพัดลมโอ้เสียงดังมากเลยฟูวูวูนะครับก็ปิดพัดลมพอปิดพัดลมเสร็จมันก็ร้อนทีนี้ดูดิเหงื่อนะครับเหงื่อเหงื่อออกเลยนะครับเหงื่อออก อันนี้แค่ผิวหนังนะครับถ้าเป็นชุดเป็นเสื้อยืดที่ใส่อยู่ด้านในนะครับใส่ใส่จากถัดจากชุดหมีเนี่ยเข้าไปเนี่ยถอดออกมาบิดเนี่ยน้ำไหลโจกเลยนะงานพวกนี้งานเหนื่อยครับงานเหนื่อยอ่ามี เอฟ ซี คอมเมนต์มาบอกว่ารับสมัครช่างหรือเปล่ารับครับมาเลยเนาะมาสมัครด้วยตัวเองนะครับที่บริษัทเลย <laughs> ก็รับไม่อั้นประมาณนั้น แต่ก็ส่วนค่าแรงก็มาคุยกันเนาะมาคุยกันเพราะว่า ตามขีดความสามารถนะครับ ถ้ามาฝึกงานก็อีกอย่างหนึ่งถ้ามีประสบการณ์งานช่างทางสายอื่น มันก็ต้องมาฝึกใหม่อยู่ดี เพราะว่างานเรือกับงานช่างบกนั้น มันก็แตกต่างกันอยู่ในทางปฏิบัตินะครับ แต่ในทางทฤษฎีมันก็คล้ายๆกันนะครับ มันก็คล้ายๆกัน ก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องค่าแรงเนาะถ้ากำลังตกงานอยู่ มาสนุกกันก็ได้นะสักเดือนสองเดือนก็ไม่ว่ากันนะครับ มาลองดูว่าไหวไหมไหวหรือเปล่าประมาณนั้น ผมบอกไว้แล้วเด้อ นะถ้าจะมาก็มาเด้อ <laughs> เค เอส เอ็น Marine นะครับ Marine อยู่ที่พันท้ายนรสิงห์นะครับ สมุทรสาครเนาะอำเภอเมืองสมุทรสาครก็ ไปค้นอยู่ใน Google Map นะก็จะเห็นเลยนะครับ บริษัท เค เอส เอ็น Marine Service เนาะเป็นภาษาไทยเด้อบ่แม่นภาษาอังกฤษเด้อตัว K ก็ สระเอคอควายประมาณนั้นเนาะ เค เอส นะครับ N Service อย่าลืมสนใจก็ เห็นคอมเมนต์มาถามมาเนาะหลายประโยคมากเลยก็ มาสมัครได้ครับด้วยตนเองกฎ กฎระเบียบตายตัวจะบอกไหมเอ่ยไม่บอกดีกว่า <laughs> เดี๋ยวมันจะยาวนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวอ่ะแค่นี้ก็แล้วกันโชคดีมีความสุขทุกคนทุกท่าน ตอนนี้ผมก็กำลัง ปั่นคลิปอยู่เนาะเป็นคลิปเก่าที่ถ่ายไว้หลายบ้าก็ประมาณเดือนกว่าๆเดือนเศษๆแล้วล่ะ เป็นเขาเรียกว่าห้าวันนรกนะที่จังหวัดภูเก็ต <laughs> กลางทะเลภูเก็ต วันก่อนผมก็อัปโหลดไปแล้วหนึ่งคลิปนะฮะวันนี้ก็กะว่าจะอัปโหลดคลิปนี้แหละอีกคลิปหนึ่งนะครับ แล้วก็จะกลับไปปั่นคลิปต่อ อ่าอ่าห้าวันนรกของภูเก็ตเนี่ยน่าจะมีประมาณสักสามคลิปหรือสี่คลิปนี่แหละเนาะที่เอามาตัดต่อรวมๆกันนะครับ ก็คอยติดตามชมก็แล้วกันงานกลางทะเลนะครับที่หลายๆท่านอยากจะเห็นนะครับ ผมก็จะพยายามทำให้รวบรัดตัดตอนที่สุดให้มันสั้นกระชับมีเนื้อหามากที่สุดนะครับ ผมก็ไม่อยากจะค่อย แบบว่าเอาเนื้อหาบางช่วงบางตอนออก แต่มันก็จำเป็นเนาะบางครั้งมันยาวเกินไป เดี๋ยวผมก็จะมีคลิปอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเครื่องยนต์สองจังหวะ มาเพิ่มเติมอีกเนาะเพราะว่าหลายๆชิ้นส่วนหลายๆอย่างผมก็เข้าใจแหละว่า เอฟ ซี บางท่านเนี่ยที่ไม่ใช่ช่างนะครับ ก็อาจจะงงเฮ้ยมันคือชิ้นส่วนอะไรทำไมหน้าตามันเป็นอย่างนั้นทำไมมันเป็นอย่างนี้เนาะก็จะเกิดข้อสงสัยมากมายก็ชมผ่านๆไปก่อนนะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะทำคลิปอธิบายนะครับ เกี่ยวกับชิ้นส่วนและหน้าที่ต่างๆนะครับของอุปกรณ์ในเครื่องยนต์ดีเซลสองจังหวะขนาดใหญ่ๆๆๆมาให้ชมเนาะคอยชมก็แล้วกัน เพราะว่าผมทำคลิปคนเดียว ผมไม่มีทีมงานนะครับ ไม่มีคอมพิวเตอร์ มีแต่สมาร์ทโฟนกระจอกกระจอกเครื่องเดียวนะครับ เครื่องมีกี่ตังเอง ขีดความสามารถผมก็น้อยเนาะบางท่านอาจจะคิดว่าทำไมไม่ทำำมีทีมงานจ้างคนนู้นจ้างคนนี้มาทำนะครับ อ่าอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ก่อนหน้านู้นนะครับในหลายคลิปแล้วล่ะผมทำเพื่อการศึกษานะครับไม่ได้ทำเพื่อการค้าผมไม่ได้เอาโฆษณามาลงไม่ได้ทำเอาตังกับ YouTube นะครับผมทำเพื่อการศึกษาเพื่อเผยแพร่นะครับสาขาวิชาชีพวิชาหนึ่งเขาเรียกว่าช่างกลเรือนะสู่สาธารณชนแค่นั้นเองผมไม่ได้ตังจาก YouTube นะแล้วก็ผมก็ไม่ได้รับการสนับสนุนโดยตรงนะครับจากใครนะครับก็เป็นการสนับสนุนจากทางอ้อมนะครับจากเจ้านายนะครับจากลูกพี่ผมท่านก็อนุญาตอะทำคลิปก็ทำไปนะครับเจ้าของอู่นะครับหลายๆที่ผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านท่านก็โอเค อนุญาตก็ทำทำไปนะครับท่านก็ ไม่ได้ว่าอะไรนะครับบางครั้งเดินสวนทางกับเจ้านายเจ้านายก็บอกเฮ้ยวันนี้ทำคลิปยัง <laughs> ประมาณนั้นเนาะประมาณนั้นก็ขอขอบพระคุณผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในวงการหลายๆท่านที่เอื้ออำนวยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรือเรื่องสถานที่นะครับเพราะว่าผมก็ไม่สามารถที่จะเอ่ยพาดพิงถึงท่านเหล่านั้นได้เนาะ ตามมารยาทนะครับตามมารยาทก็ จบคลิปแค่นี้ก็แล้วกันเนาะโชคดีมีความสุขนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีจ้า